โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงหาดสะกอมอีกครั้งเนาะ ตอนนี้ก็จะอยู่ในที่ที่ว่าเขาออกเรือว่า หาปลาหรือว่า หาปลาแล้วก็หาปูหากุ้งอะไรแบบนี้เนาะเยอะแยะเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูว่าริมทะเลนี่เขาหาปลากันยังไง แล้วก็ใช้อวนยังไงเนาะ เราจะ ไปหาความรู้หรือว่าพื้นๆเนาะ ความรู้ทั่วไปวิถีชาวบ้านการใช้อวน ว่าได้ปลาเยอะขนาดไหนได้ใช้อวนอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็ไปชมกันเลยเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเนาะไปริมหาดนี่ก็เดิน เพราะว่าอากาศก็ดีนะไม่ถึงกับร้อนมาก ก็มีซุ้มอะไรก็โอเค แต่ยังไงก็พาไปชมกันเลย ไปเลย โอเคเพื่อนๆนี่ก็จะมาดูการเก็บอวนนะ
อ๋อ
ฟังใจซาติดการเก็บอวนไอ้เดีย เนี่ย ตีนอวนนะ ตีนอวนใช่ แบบนี้นะกะนะ ออกเล่ในบ้านได้แบบ
มาแล้วก็กำนั่น
พวกกำ ได้หมากเดียวนี่
ไม่ว่าไปช่องเลยในร่างเลย
อ๋อนี่ก็เรียกอวนได้เลยนี่
วันตับลิง
อวนตาปิงเนาะนี่เพื่อนๆอวนตาปิงเนาะ แต่
วันทับลิงวันทับตาลิงนะ
อวนทับกระลิง ก็เป็นการหาปลากันเนาะแบบออกเล่ บางก็จะเก็บอวนเอฟเสร็จพอดี
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้าน โอเคเดี๋ยวเราไปดูปลากันเลยว่าเขาได้เยอะไหม
ล้างให้ดู
อยู่ล้างกันบ้าง
ล้าง
ล้างรถใช่ไหม
จ้ะ
อ่า
โอเคเขาอยากไปเลยนะ
ล้างรถ จ้ะโอเค
ครับเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปดูปลากัน นี่ครับก็เป็นหาดแบบนี้นะครับ เราก็จะไปดูกันว่า ปลาได้เยอะไหม ขออนุญาตพี่เขา ขึ้นไปดูปลากันเลยกัน ไปดู นี่ครับเพื่อนๆ บอกเลยว่า เยอะจริงๆนะครับ จะไปดูว่ามีปลาอะไรกันบ้าง
แม่ครับคุณ
โอเคนะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเรียก อันนี้ปลา นี่ปลาอะไรปลาโบกมันก็เรียก
ปลาบอกปลาบอก
ปลาโบกนะปลากระบอก
ปลากระบอกปลาจระเม็ด
อันนี้ก็เป็นปลาจระเม็ดเนาะ
อืม
มีกุ้ง
อืม
แล้วก็ นี่ปลาอะไรครับกะ
ปลาไส้ปลาไส้
ปลาทราย
ปลาทรายเนาะทุกคนนี่ปลาทราย ส่วนมากก็จะเอาไปทำอะไรแกงส้ม
แกงเผ็ด
โอ้แกงเผ็ดแกงส้มเนาะ
แกงส้ม ทอดขมิ้น
ใช่ ก็มีอยู่หลายนะปลากระเบนก็มีนะ ปลากระเบนก็มีนะเพื่อนๆลังเลขนะครับก็จะไม่รื้อมากเนาะกะก็จะกลับบ้านแล้ว โอเค